โอเค วันนี้พวกเรามารีวิวดาบวาโดจิมอนจิของโซโลนเองเพิ่งไปได้มานะโหต้องนานเนี่ยหกชั่วโมง คลิปนี้ยังไม่สอนวิธีได้นะ เดี๋ยวจะสอน เอ่อ คลิปหน้าๆนะ งั้นถ้าเกิดว่าอยากให้ สอนวิธีการหาก็ คลิปนี้ต้องมีคนกดไลค์ถึง กี่คนดีสามสามไลค์กัน โอเค ถ้าเกิดว่ามีคนสามไลค์แล้วเดี๋ยวจะทำวิธีการหาดาบโซโลนะ โอเค ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราไปรีวิว skill กันก่อนเลยดีกว่า ดาบวาโดก็เป็นดาบที่แบบ อือหือ สวยมากเลยนะ skill ก็ค่อนข้างดี อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะ ไม่ไม่รู้เยอะหรือเปล่า โอเค damage ธรรมดาเดี๋ยวไปทดสอบกับ ตัวเดียวตัวเดิมนะ ก็คือตัวข้างหน้าสุดเลย งั้นเดี๋ยวคมใช้เวลาอีกแป๊บเดียว นี่แป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะ วันนี้เราเอาหมัดซุปมานะ อืม แล้วก็มีผลน้ำแข็ง โอเคมะ ถึงแล้ว งั้นเดี๋ยวเราจะใช้ดาบวาโดลองตีแบบ ไม่เปิดฮาคิ นี่หนึ่งพันสองร้อยหนึ่งพันสองร้อย เอ้ามันวืกวาไปนู่นละ ถ้าสุดท้ายเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ อ๋อ damage ก็พอโอเคนะ ธรรมดา ถ้าการโจมตีสุดท้ายนี่ เออหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่นะ นี่การโจมตีก็จะประมาณนี้หนึ่งสองสามสี่นะประมาณนี้ วนไปเรื่อยๆ skill แรกเป็น skill Z ต้องใช้ mastery หนึ่งร้อยห้าสิบนะ อ่านชื่อไม่ออกนะ อ่านยากมากเลย ไม่รู้แหละ โอเค มา เราลองแบบไม่มีฮาคิก่อน จะไม่ไปสิบสี่แล้วก็อันสุดท้ายก็ประมาณหกร้อยนะ ก็ถือว่าจัดว่าดีจัดว่าเด็ด เอาไว้ stun ได้ดีมาก ลองอีกครั้งหนึ่งดีกว่าเนี่ย reload ก็ไวนะ เอาไปนู่นเฉย เหมือนมันลากได้นะ แต่นี่มัน bug ลากไม่ได้เฉย ตีให้ตายไปเลย นี่ นี่ ลองตอนเปิดฮาคิดีกว่า เจ้านี่ นี่ โอ้เก้าสิบเก้าจุดห้า อุ้ย เหลืองเลย แรงขึ้นเยอะนะเนี่ยปาเปิดฮาคิค่อนข้างแรง อุ้ย การโจมตีธรรมดาจากหนึ่งพันสองกลายเป็นหนึ่งพันห้าเลยนะ นี่ หนึ่งพันสี่ หนึ่งพันห้า หนึ่งพันห้าเนี่ย แรงมาก บอกเลยว่าแรง ค่อนข้างแรงมากอยู่ เดี๋ยว ตอนเราใส่หมวก Warrior Helmet มันจะไปเปิดฮาคิสังเกตทำไม โอเค มาต่อต่อ ใส่แล้วก็ ใส่แล้วก็ตี หนึ่งพันหก หนึ่งพันเจ็ด หนึ่งพันเจ็ดนะ ก็อันสุดท้ายก็หนึ่งพันเจ็ดห้าสิบนะประมาณนั้น แรงมากเลยนะเนี่ยพันเจ็ดเลยอะ boost damage จะได้เยอะมากเลยนะ โอเค แล้วก็ลองใช้ท่าหนึ่ง อุ้ยกลายเป็นหนึ่งร้อยสิบสองไปแล้วนะ ส่วน damage ก็ครึ่งหลอดเลยทีเดียว damage ก็ ท่าแรกก็ครึ่งหลอดไปเลยทีเดียว คือโคตรแรงอะ ต่อไปนะ เป็นท่า scatter shoot หรือช็อตไม่รู้นะ ใช้สามร้อย mastery skill X อย่างนี้ นี่อันจะเป็นปล่อยลูกๆออกไปนะ damage ก็เท่าเท่ากับ skill แรกนั่นแหละ ครึ่งหลอดเหมือนกัน ตีสองทีก็คือตายนั่นแหละ โอเค อันเดี๋ยวเราจะลองไป ตีบอสนะกันนะ บอสเกิดอย่างเนี้ย ไม่น่าเกิดนะ เพิ่งเข้าเซิร์ฟมาเอง นี่ ดาบวาโดใช้เดินทางไม่ได้นะ แย่เศร้าๆ ไม่เป็นไร มันดี เดี๋ยวไว้คราวหน้าจะรีวิวดาบอื่นๆของโซโลแล้วกัน แต่ไม่ใช่ตอนนี้แหละ น่าจะประมาณอาทิตย์หน้าไม่ก็สองอาทิตย์เลยอะเอาไม่เกินอีก หลายปี มาเกิดละ โอเค จะจะใช้ตอนใช้ดาบโซโล ดาบวาโดชิมันจิแม่ แม่ เออนี่แรงมากนะ แป๊บเดียวก็อย่างนี้เลยอะฮาคิเกตสู้กับมันดีกว่า อืม ตัดฮาคิหรือ ฮะ ตาย โอเค เรียบร้อยนะ ง่ายมาก ใช้ดาบบาโดตีง่ายมากอะโอเค งั้นเดี๋ยวไปตัวเราไปกันเลยดีกว่า โอเคเอาลืมบอกไปนะ skill แรกมันสามารถกดค้างได้นะ ถ้ามันไม่กดค้างก็จะประมาณเนี้ย เนี่ยมันก็อย่างนี้อ่ะ โอเค มาเริ่ม อืมอืมอืม อืม โอเค เรียบร้อย easy เหมือนเดิม เดี๋ยวตัวต่อไป บอสฟูจิโทระ เดี๋ยวไปเปลี่ยนเป็นผลแสงกันรู้สึกแบบผลนี้แบบ แบบผลน้ำแข็งมันไม่ค่อย work นะเดินทาง ถึงจะได้น้ำได้เยอะก็เถอะ แต่จะเปลี่ยนผลเพื่อความรวดเร็วทันใจในการ เดินทางนะ จึ๊บจึ๊บ ชมผลสักที มีดีอยู่เลย นี่ชมผลสักที อุ้ยอุ้ยผลกราวิตี้ สุ่มเล่นผลกราวิตี้เฉย
ผลอะไรอ่ะ
โอ้โห
ผลเปลว
สุ่มได้ผลกราวิตี้นะไม่เคยเจอมาก่อน โอ้โห สีสวยงาม
คือผลอะไร
ผลกราวิตี้กราวิตี้นะ เดี๋ยวจังหวะนี้มันต้องแบบถ่ายรูปแล้วแหละ
คือผลอะไรอ่ะ
ปิ๊งปิ๊ง เอ้ย เดี๋ยวนี้มันเปิดกล้อง จังหวะนี้มันต้อง มันต้องลอง ถ่ายภาพหน้าจอนะ ว่าเป็นผล gravity gravity อืมถ่ายแล้วแคปไป เดี๋ยวจะเป็นรูปภาพหน้าปกด้วยนะ โอเค จะรออะไรอะลอง เรียบร้อยกินไปแล้ว น่าสนใจมาก อยู่ดีก็ได้ผล gravity นะ แบบโคตรเทพ ดวงระดับเขาเรียกว่าดวงระดับเทพประเทศไม่ใช่เทพเจ้านะเป็นแบบอือโคตรเทพอะสุ่มไปสุ่มมาได้ผล gravity นะ โชคดีมาก คือเสร็จวันนี้จะเป็นวันที่ดีงามพระนำแปด อ่ะต่อต่อ เดี๋ยวค่อยไปใช้ผล นั่นฟาร์มแบบ mastery นะ สงสัยได้มีคลิปรีวิวผล gravity แน่เลยอย่างนี้ ดี ไม่ต้องเสียตังค์ เยอะ เอาไปเดี๋ยวได้นะ งั้นเดี๋ยวแบบวานโดวานโดก่อนดี อ่ะสามสองหนึ่งปึ๊บ เออ gravity ปะทะ gravity ผู้ใช้ผล gravity ปะทะผู้ใช้ผล gravity จังหวะนี้ เอา เอ้ย แต่ว่าได้เพราะว่าบอกว่าจะมาตี ตีตีบอส gravity ก็เลยได้ gravity มาเป็นมาครองนะ หรือเปล่า อาจจะใช่นะ อืม นี่ โอเคต่อปุ๊บโอ้ยหลบหลบ โอเค เรียบร้อยนะ เดี๋ยวตอนต่อไปสโมเกอร์แล้วก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ ไปไป go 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 smoke smoke นามิ มาแล้วปึ๊บ ปึ๊บ จึ๊บนี่เริ่ม คอมโบชุดใหญ่ไฟกับคลิปโอ้โหยังกากดูสิแต่เดียวก็เลือดเป็นอย่างนั้นไปซะแล้วอ่ะ เมื่อกี้วาร์ปเพื่อแบบ ตบกันมันตรงหน้าเนี่ยแหละ ฮะใช้จิตเต้นักเหรอ ใช้แต่จิตเต้อย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ อันนี้ไม่ใช่นะ โอเค อู้ใช้แต่จิตเต้ มันใช้แต่จิตเต้อะแต่ตายแล้วอ่ะโคตรบางไอเนี่ย บางสุดแล้วเนี่ยบางกว่า diamond อีกอ่ะง่ายกว่า diamond อีกไอ้ว่าตีมอนเนี่ยตีมอนธรรมดา โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะดาวาโดก็ถือว่า work มากเลยนะกับเพื่อนตีบอส พี พี ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ใครจะเอาไปใช้ combo ดีๆก็ได้นะ อืม เดี๋ยวว่า combo กับหมัดก็น่าจะได้นะอย่างนี้เลย อ่าอ่าอ่าเอาแหลกไปแหลกไป อย่างนี้ก็ได้มั้งโอเค งั้นก็ ขอคลิปนี้ขอพูดกันไลค์ถึงสามไลค์แล้วกันนะโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ โอเคอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย อย่าลืมดูคลิปต่อไปด้วย